ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเรากราบจากใจจริงๆนะฮะ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
พวกผมทั้ง 3คนเนี่ยบอกตรงๆว่าทำงานนี้มันมีความสุขความสุขที่เกิดขึ้นจริง ๆ ทั้งหมดเกิดจากเวลาที่คนมาบอกว่าร้านนั้นอร่อยร้านนี้อร่อย
ใช่
ร้านนั้นดีดีร้านนี้ดีดีคุณอ้อนะไปไหนก็ตามไม่กินถือว่าผิดฉันเชื่อคุณอ้อนะ
แล้วสำหรับผู้มีพระคุณของเรานะก็คือเจ้าของร้านแต่ละร้านที่เขาเอาสูตรมาบอกเราเอาบอกมาบอกในรายการเรานี่แหละ
ครับ
สำหรับคนที่บอกสูตรเราดีใจมากๆเพราะว่าสูตรนั้นเขาให้จากใจและให้ไปหมดเลยแ
ครับ
ครับ
ต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่เราจัดงานขึ้นมาเราเอาคนพวกนี้ท่านผู้ชมมารวมกันอยู่ในรายการและอยู่ในงานของเราคือครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกทัพ
ใช่
ซึ่งเราจัดมาแล้วตั้งแต่วันที่10จนมาถึงวันที่19นี่ก็เข้ามาครึ่งทางแล้ว
ใช่ครับ
เราจัดกันที่
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับที่ Alive Park Hall ชั้น G นะครับ
เรายกทัพใหญ่จริงๆนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ร้านค้ากว่า100ร้านค้าแล้วก็ยังมีครัวคุณต๋อย
ครับ
Selected อีกขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆ
โอ้โหขอบคุณจริงๆ
บรรยากาศมัน
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
อบอุ่นนะอาบรรยากาศมันแบบบอกเลยคุณผู้ชมว่าอบอุ่นว่าทั้งร้านค้าที่เอาของมาหรือว่าคนที่จะไปช้อปปิ้ง
มัน ผมไม่รู้จะพูดไงฮะ ใช่ ครับ
คือเราได้เห็นบรรยากาศแบบคนมาเจอกันหลังจากที่เราไม่ได้เจอกัน
ใช่ใช่
คิดถึง
ชีวิตมันต้องสู้นะครับผมพูดออกรายการหลายครั้งหลายหนมากๆแล้วการต่อสู้นี่สำคัญการต่อสู้ด้วยจิตใจที่มั่นคงนี่สำคัญมาก
ครับ
ต้องต่อสู้ครับอย่ายอมแพ้อย่าหยุดนิ่งเด็ดขาดนะครับ
ครับ
โอ้โหแล้ววันนี้นะเนี่ยเราก็จะต่อสู้กับที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยให้แน่นๆเลย
ครับ ที่จะต่อสู้ตรงนี้ก็คือว่า ท่านอยากจะทานอะไรอร่อยอร่อยไหมถ้าอร่อยแถวนี้ที่อร่อยอร่อยจริงๆวันนี้เราจะพาท่านไปกันที่พุทธมณฑล
สาย
สาย 2
สาย
2
2ร้านเฮียโมตือฮวนต้มเลือดหมูครับ ร้านนี้นะฮะอยู่ริมถนนนะครับคุณผู้ชมครับริมถนนพุทธมณฑลสาย 2 อยู่ปากซอย 28 นะหรือปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยครับร้านนี้เป็นร้านที่คอเลือดหมูเนี่ยนะเขารู้กันเลยว่าเด็ดไฮไลท์จะอยู่ที่เครื่องในครับที่นุ่มเด้งหนึบไม่คาวเลยเพราะเฮียโมเนี่ยทำมาเกือบ30 ปีครับ ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เลยนะครับมาต้มน้ำซุปเล้งทั้งล้างทั้งต้มเครื่องในจนสะอาดขอบอกเลยนะครับว่าช่วงเช้าเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะมาแย่งชิงกินเล้งกันเป็นประจำเลยพอเปิดร้านก็ขายดีเลยครับทั้งต้มเลือดหมูทั้งตือฮวนเคล็ดลับเขาได้อยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ใส่ใจทุกขั้นตอนครับ ซุปกระดูกเล้งเนี่ยต้องต้มนานกว่า2 ชั่วโมงเลยเครื่องในทุกอย่างล้างด้วยน้ำเกลือนะครับน้ำซุปเนี่ยจะต้องหอมแบบใสกิ้งได้รสธรรมชาติแบบสุดๆ จิงจูฉ่ายเนี่ยจะผสมผสานรสชาติทุกอย่างเนี่ยให้ลงตัวเลยครับพริกน้ำส้มเนี่ยตัดเลี่ยนสายแซ่บเนี่ยปลื้มเลยครับถ้ามาแถวพุทธมณฑลสาย2ห้ามพลาดนะครับร้านเฮียโมตือฮวนต้มเลือดหมูอยู่ในรายการเลยครับ
นี่
นี่เลยนะครับ
และเจ้าของร้านใจดีมากๆครับน่ารักนะครับเอามาให้เราในสตูและนั่งอยู่ในสตูนี่ครับสวัสดีครับ
ครับ ทั้งสองท่าน
สวัสดีครับ
คือ
ก็เป็นพี่อ้อยเป็นภรรยาของเฮียโม
ภรรยา คนไหนเป็นภรรยาเฮียโมยกมือนานและตุ๊กตา
พี่อ้อย พี่ตุ๊กตาคนสวย
ตุ๊กตาก็เป็นพี่สาวของพี่อ้อย
เป็นพี่สาวอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ครับช้อนค่ะช้อนช้อนค่ะ
ผม ช้อนก็ไม่มี
นี่ฮะโทษฮะโทษฮะ
ช้อน
คือท่านผู้ชมทราบไหมครับผมอยากจะบอกท่านนิดนึงว่าท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าการที่เราได้ทาน
หยิบได้เลยครับ
ตือฮวนน่ะ
ต้มเลือดหมูเนี่ย
ต้มเลือดหมูเงี้ย
แล้วมีจิงจูฉ่ายเนี่ยท่านผู้ชมนึกว่าง่ายไหมฮะ
โอ้โห
ไม่ง่ายเลยผมพูดในรายการมานานมากไม่รู้กี่ปีจนปัจจุบันนี้คนที่ทำต้มเลือดหมูเนี่ยเขาก็เอาจิงจูฉ่ายมาใส่กันบ้างแล้วแต่ร้านนี้เขาไม่ได้ฟังผมนะฮะ
เอากลับมาแล้ว
เขามีมาก่อนแล้ว
ใช่
ใช่ไหมใช่เขามีมาก่อนแล้วเขารู้เลยว่าถ้าต้มเลือด
ใช่
มันเด็ด
หมูที่มันเด็ดสุดๆก็คือตัวไอ้จิงจูฉ่ายเนี่ย
มันจะเอารส
ถ้ามันไม่มีจิงจูฉ่ายมันจะอร่อย ยังไงก็สู้ไม่ได้
ใช่
อ่ะ
โอ้โห
ต้มเลือดหมูปกติหนูปรุงนะคุณผู้ชม ปกติหนูปรุงนะ
โอ้โห โอ้โห
อร่อยมาก
คือผมไม่ได้ทำโอเวอร์แล้วเกินไปนะท่านผู้ชมถ้าดูรายการผมไปดูย้อนหลังได้นะคือถ้าผมบอกว่าอร่อย มันอร่อยจริงๆท่านผู้ชมและน้ำเนี่ยน้ำที่เขาต้มเนี่ยน้ำต้มเขาเนี่ย
น้ำซุปนะมันหวานแบบ
น้ำซุปเขาได้ใจมาก
สุดสุด
คือเล้งเขาต้องดีจริงๆครับน้ำซุปมันถึงออกมาเป็นอย่างนี้
สุดสุด
หนูอยากจะถามพี่อ้อยกับพี่ตุ๊กตาว่าพี่ใส่น้ำตาลไปกี่กิโลครับผม
แล้วท่านผู้ชม
ไม่มันหวานด้วยตัว
เขาไม่ได้หวานอย่างนั้น
หวานแบบน้ำต้มกระดูกหมู
กระดูก
เดี๋ยวถ้า
หยอกหยอกน้องหยอก
เดี๋ยวคุณไม่ได้ใส่แมสคุณอย่าไปใกล้กัน
หยอก ให้เป็นหน่อยนะ
อาอยากเข้ามานะถ้าอาเข้ามาหนูจะทิ่มตาแตกนะ
ไม่ต้อง
เครื่องใน
นี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งตามผมพูดบ้าง
เอาครับขอโทษครับ
ดูเขาทำดูดิ ชิ้นมันขนาดนี้ท่านผู้ชมนี่มันคือของน่าทานนะแล้วดูหมูนี่หมูคุณภาพ ดูสีหมูก็รู้แล้วดูเขาให้เลือดเนี่ยในหนึ่งชามมันต้องให้แบบนี้มันถึงจะออกมาเป็นแบบนี้ ผมบอกตรงๆนะฮะของคุณภาพอย่างเงี้ยเวลามาในรายการมันมีความสุข และของแบบนี้เราถึงเอามานำเสนอท่านผู้ชมบอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเขาอยู่พุทธมณฑลสาย
ใช่ครับ
สายสอง
2แล้วร้านเขาชื่อร้านเฮียโมตือฮวนต้มเลือดหมู
ไปได้นะ 6 โมงเช้าเลย
เขาเปิดตอน6 โมงแล้วก็ปิดตอนบ่ายโมงครึ่ง
ครับ
แน่ไม่แน่นึกดีๆ6 โมงเช้าแล้วปิดบ่ายโมงครึ่ง แน่ไม่แน่ นึกเอาเองก็แล้วกันอย่าพลาดและที่ห้ามพลาดเลยคือครัวคุณต๋อยยกทัพ
อันนี้แน่ๆเลยเราจะเจอกันจนถึงวันที่
ครับ
19 ธันวาคมเลยนะครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ Alive Park Hall ชั้น G นะครับคุณผู้ชม
บอกเลยว่า
ทัพใหญ่
เป็นเรียกได้ว่าเป็นทัพส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ใช่
กว่า100 ล้านค้าและที่สำคัญ
และยังมีครัวคุณต๋อย selected อีกด้วยนะฮะ
ใช่ฮะ
อย่าพลาดเด็ดขาดฮะของดีๆอย่างนี้เราตั้งใจทำให้กับท่านจริงๆนะครับและอันนี้เชื่อผมนะถ้ารักตือฮวน แล้วก็ถ้าเกิดรักต้มเลือดหมูไปร้านนี้ผมบอกว่าไม่ผิดหวัง
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ คือเว้ยครับ อร่อยจริงๆ
คือกินของแกนี่ไว้ใจได้เลยรับประกัน
คำว่าเด้งมันเด้งแล้วหนึบหนึบ
น้ำจิ้มเด็ดมาก
มันคือสุดยอด
รับเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ครัวคุณต๋อย